Two one two three ไปถึงเจาะถึงเจาะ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 ถึงเจาะถึงเจาะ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 
เฮ้
ฮะบ่ไหว เอวแข็ง เอาบ่ยัง ถ้าถึงเจาะโดนไงมาไรคนแล้วก็ตามสร้างเพิ่นบ่พังกักสร้างมันบ่ห่างจังกระเทาะได้ดอกดีจากความชีวิตกับแม่ห้างกันแล้ว เดี๋ยวเราสุขมากมายแล้วกันผมครับวันนี้ของพวกเราสิงห์มิวสิกแล้วกันนะฮะ เฮ้เฮ้
ขึ้นมาที่แรกวันบาเก
อย่ามาไก่ข่อย ก็บักใหญ่มาไก่ข่อยนะข่อยกันหน่อยตัว ผมไม่ไก่พี่เบสนะครับ
ไอ้แปงเราแกล้งนะ ไอ้แปง งานหนาเขาสิเล่นนี่ยังบาดนี่
เอาอีกไอ้เบสไอ้เบสถอดทรงถอดทรงถอดทรง ถอดทรง
เศร้าล็อกเหรอ
ถอดทรงเลยห้องสองคน
ได้บ่
มาเราจะมา ถอดสาบานต่อหน้าผู้หญิงสองคน
ถอดกางเกงสาบาน
อะไร
จังไดอะแก้เสือแล้วนี่เอาอีกจักเพลงนะไว้ยอ่ะ
เศร้าล็อกวะ
จังสันเบิงหูลาฮบ
มันคือเหตุดีนะวะ
โอเคครับผมโอเค
เล่นตัวข่อยแน่ไอ้เอ้ย